ความอลหม่านที่สวยงามของกรุงเทพมหานคร มันคืออะไรกันนะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่า เมืองที่ว่ากันว่ามีเสน่ห์ดึงดูดใจที่สุดในโลกนี้ มีความลับซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง ทำไมใครๆ ก็หลงรักในความวุ่นวายที่ไม่เหมือนใครของกรุงเทพมหานคร เตรียมตัวพบกับภาพอันน่าทึ่งที่จะเปิดเผยความลับนั้นไปด้วยกันค่ะ เราเริ่มต้นการผจญภัยด้วยภาพมุมสูงสุดอลังการของเส้นขอบฟ้ากรุงเทพ ที่มีตึกสูงเสียดฟ้ามากมาย โดยมีตึกดีไซน์สุดล้ำอย่าง มหานครทาวเวอร์ โดดเด่นท้าทายสายตา จากนั้นก็มีข้อความ pop-up ขึ้นมาว่า coming up เพื่อให้ทุกคนได้เห็นไฮไลท์เด็ดๆก่อนใคร เพียงไม่กี่วินาที ภาพก็ตัดมาที่แอนนาในเสื้อสีฟ้าลายทางสุดน่ารัก เธอยืนอยู่ตรงกลางถนนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา มีรถตุ๊กๆสีสันสดใสวิ่งผ่านไปมาอย่างวุ่นวาย แล้วจู่ๆ ก็มีภาพ close up ของมะม่วงสดหั่นชิ้นเสียบไม้ที่ดูฉ่ำวาว แค่เห็นก็รับรู้ได้ถึงความหวานชื่นใจของผลไม้เมืองร้อนแล้วค่ะ ภาพความอลหม่านก็ฉายขึ้นอีกครั้งที่สี่แยกอโศก ซึ่งมีตึกเทอร์มินอล 21 เป็นฉากหลัง เห็นทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์และแท็กซี่เต็มถนนไปหมด ช่างเป็นความคึกคักที่ดึงดูดใจจริง ๆ ค่ะ แล้วคู่หาพามาดูของอร่อยง่าย ๆ ที่ร้าน 7-Eleven เมื่อเทรเวอร์ถือแซนด์วิชปิ้ง ยิ้มแป้นอย่างอารมณ์ดี ก็ทำให้เราอยากจะลองชิมอาหารร้านสะดวกซื้อยอดนิยมนี้ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ จากความวุ่นวายบนถนน เราก็เปลี่ยนบรรยากาศไปพบกับความยิ่งใหญ่ของห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โห สถาปัตยกรรมภายในก็สวยงามตระการตา ผู้คนกำลังใช้บันไดเลื่อน เหมือนได้เดินทางไปในอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ จากนั้นก็ถึงเวลาลงเรือ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา ชมทิวทัศน์ตึกสูงริมน้ำที่ทำให้การเดินทางนี้สดชื่นขึ้นมากๆค่ะ และสุดท้าย ภาพปิดท้ายไฮไลท์ก็คือความงดงามของวัดอรุณราชวราราม หรือวัดอรุณนั่นเองค่ะ เป็นวัดที่สวยงามและมีชื่อเสียงระดับโลกจริง ๆ ช่างเป็นฉากจบของการเรียกน้ำย่อยที่สมบูรณ์แบบมาก ๆ เลยค่ะ หลังจากที่วิดีโอแนะนำช่อง Delightful Travelers และสถานที่คือ Thailand บนภาพทิวทัศน์เมืองสวยงามแล้ว เทรเวอร์ก็มาทักทายทุกท่านด้วยรอยยิ้มอย่างสดใส ในย่านที่มีต้นไม้และตึกสูง ดูร่มรื่น แต่ก็ยังคึกคักไปพร้อมๆกัน เขาเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมติดตามการเดินทางของพวกเขา แอนนาเล่าด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่า เธอรู้สึกดีใจสุดๆ ที่ได้กลับมากรุงเทพอีกครั้ง หลังจากห่างหายไปนานกว่า 2 ปี เธอยกให้ที่นี่เป็นหนึ่งในเมืองที่เธอรักที่สุดในโลก แม้เธอจะยอมรับว่าเมืองนี้อาจจะดูวุ่นวายและโกลาหลไปหน่อย แต่ความรู้สึกที่อยากจะสำรวจมันก็เต็มเปี่ยมไปหมด พวกเขากำลังเริ่มต้นการผจญภัยที่ซอยสุขุมวิท 13 ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพเมืองที่ชัดเจนขึ้น ก็มีภาพมุมสูงสวยๆของกรุงเทพสลับเข้ามา พร้อมกับแม่น้ำเจ้าพระยาและสะพานข้ามแม่น้ำ จากนั้นเทรเวอร์ก็แนะนำตัวเองสั้นๆ อย่างเป็นกันเอง เช่นเดียวกับแอนนาที่มาแนะนำตัว และบอกว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ในย่านสุขุมวิท เธอยังชี้ให้เห็นว่าถนนซอยอย่างซอยสุขุมวิท 13 เนี่ย เป็นส่วนที่เต็มไปด้วยสีสันของเมืองจริง ๆ ค่ะ พวกเขาเล่าถึงกฎการตั้งชื่อถนนในกรุงเทพ ที่เรียกว่าซอย อย่างสนุกสนานว่ามันคือถนนเล็กหรือถนนข้าง โดยที่ซอยเลขคี่จะอยู่ฝั่งหนึ่ง และซอยเลขคู่ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนสุขุมวิทค่ะ เทรเวอร์เสริมว่า ย่านนี้เป็นหนึ่งในย่านที่คึกคักที่สุดในกรุงเทพ มีทั้ง nightlife บาร์และโรงแรมมากมาย แม้จะเป็นวันจันทร์ก็ยังคงเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เขาพูดถึงเรื่องการจราจรที่บางทีก็แน่นมากจนน่าทึ่ง และบางทีก็โล่งไปอย่างไม่น่าเชื่อทำให้รู้สึกเหมือนเมืองนี้มีจังหวะการหายใจของตัวเองเลยค่ะ ขณะที่ทั้งคู่เดินผ่านร้านอาหารและร้านค้าน่ารักต่างๆ ในซอย ก็มีคุณผู้ชายคนหนึ่งพยายามเสนอขายทัวร์ให้กับพวกเขาอย่างสุภาพ ซึ่งทั้งคู่ก็ปฏิเสธไปอย่างนุ่มนวลค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องปกติมากๆ ในย่านท่องเที่ยวแบบนี้เลยนะคะ คล้ายกับที่เราไปเที่ยวที่ปารีส แล้วมีคนมาเสนอขายของที่ระลึกใกล้ๆหอไอเฟลเลยนะคะ จากนั้นก็มีคนขับรถตุกๆท้องถิ่นที่น่ารักทักทาย และพยายามเสนอทัวร์อีกครั้ง มีการพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง แอนนาบอกว่าการถูกเสนอทัวร์แบบนี้เป็นเรื่องปกติมากๆ ในพื้นที่ที่เป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวค่ะ มาถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยค่ะ แอนนาและเทรเวอร์ได้เจอรถเข็นขายผลไม้สดที่ดูน่าทานมากๆ พวกเขาตัดสินใจหยุดเพื่อซื้อมะม่วงสดค่ะ ทั้งคู่ตื่นเต้นกับผลไม้สดจากประเทศเขตร้อนอย่างมากเลย แอนนาให้ข้อมูลเสริมว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกมะม่วงรายใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะพ่อค้าผลไม้หั่นมะม่วงให้อย่างชำนาญการ ดูว่องไวสุดๆ แล้วบอกราคาว่า 30 บาท ซึ่งถูกมากๆค่ะ พอแอนนาได้ชิมมะม่วงที่หั่นมาอย่างสวยงาม เธอก็บอกว่ามันหวานฉ่ำ อร่อยมาก แต่ก็ยังมีความกรุบกรอบเล็กน้อย ซึ่งก็เป็นความอร่อยที่คนไทยหลายคนชอบค่ะ เธอประกาศว่ามะม่วงนี้สอบผ่านค่ะ และสุดท้ายเธอก็อดใจไม่ไหว ต้องซื้อเพิ่มกลับไปทานอีกด้วยค่ะ หลังจากที่ได้เติมความสดชื่นแล้ว พวกเขาก็พาเราเข้าสู่ซอยสุขุมวิท 11 ซึ่งเป็นซอยที่เต็มไปด้วยร้านนวดมากมาย แอนนาบอกว่าย่านนี้เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการนวดที่ราคาสบายกระเป๋าค่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็เดินมาถึงถนนสุขุมวิทซึ่งเป็นถนนหลักที่คึกคักมากๆ แอนนาเล่าเรื่องน่าสนใจว่า ถนนสุขุมวิทนี้เป็นถนนที่ยาวที่สุดสายหนึ่งในประเทศไทย ที่ทอดยาวไปจนไกลถึงชายแดนกัมพูชาเลยทีเดียว เธอชี้ให้เห็นความวุ่นวายของสี่แยก ที่เต็มไปด้วยรถตุกๆ มอเตอร์ไซค์และแท็กซี่เต็มถนน ช่างเป็นภาพที่แสดงถึงพลังงานของมหานครจริง ๆ ค่ะ เทรเวอร์ชี้ให้เห็นว่า โครงสร้างของรถไฟฟ้า BTS และทางเดินลอยฟ้า ช่วยให้ผู้เดินเท้าสามารถหลีกเลี่ยงการจราจรที่วุ่นวายบนพื้นดินได้ แอนนาเดินขึ้นบันไดไปยังทางเดินลอยฟ้า สกายวอล์กและบอกว่านี่เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยม ในการหลีกเลี่ยงถนนหลักที่มีรถติดและไฟแดง ที่สำคัญคือทางเดินนี้มีหลังคาคลุมทำให้พวกเขาไม่เปียกฝนที่เริ่มตกลงมาเล็กน้อย เธอชื่นชมว่าระบบการขนส่งของกรุงเทพนั้น หลากหลายและสะดวกสบายมากๆค่ะ พวกเขายังบอกอีกว่าทางเดินลอยฟ้านี้ช่วยให้เดินทางระหว่างอาคารต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย เพราะมันเชื่อมต่อกับโรงแรมและศูนย์การค้าต่างๆทำให้การเดินทางเป็นเรื่องสนุกและง่ายดายมากเลยนะคะ เหมือนกับที่ฮ่องกงมีระบบทางเดินลอยฟ้าที่เชื่อมต่ออาคารสูงๆเท่าด้วยกันนั่นแหละค่ะ ภาพตัดไปที่ทางเข้าศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 อีกครั้ง แอนนาชี้ให้เห็นว่าศูนย์การค้านี้ถูกแบบเหมือนสนามบิน เธอยังพูดถึงศูนย์อาหารภายในที่ยอดเยี่ยมด้วย ก่อนที่ภาพมุมสูงจะจับภาพสี่แยกที่วุ่นวาย มีรถติดขัดและมอเตอร์ไซค์จำนวนมากจอดรอไฟแดง เป็นภาพที่สะท้อนความจริงของมหานครนี้ได้ดีเลยค่ะ แอนนาปิดท้ายเรื่องราว ขณะยืนอยู่บนทางเดินลอยฟ้าเหนือถนนที่พลุกพล่าน เธอสรุปว่านี่คือความสวยงามที่อลหม่านของกรุงเทพ และพวกเขากำลังจะสำรวจย่านอื่น ๆ อีก ในวิดีโอหน้า เช่นย่านอาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวอื่น ๆ ที่น่าตื่นเต้น
ความมหัศจรรย์ของร้านสะดวกซื้อ มันมีอยู่จริงหรือเปล่า เพื่อนๆขาเคยได้ยินเรื่องราวของโทสตี้ในตำนาน ที่ว่ากันว่าอร่อย จนทำให้ทุกคนที่มาเยือนประเทศไทย ต้องลิ้มลองไหมคะ มีอะไรที่ทำให้แซนด์วิชปิ้งธรรมดาธรรมดา จากร้านสะดวกซื้อ กลายเป็นสิ่งที่ใครๆก็พูดถึงได้ขนาดนี้ ตามมาดูกันเลยค่ะ และเทรเวอร์ก็พาเรามาหยุดที่หน้าร้าน 7-Eleven และบอกว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อตามหา ham and cheese toastie ชื่อดังที่ใครๆก็บอกว่าต้องลองค่ะ เทรเวอร์เล่าด้วยความทึ่งว่า 7-Eleven ในประเทศไทยมีสาขามากถึง 13,000 แห่ง ซึ่งเป็นรองแค่ญี่ปุ่นเท่านั้น โอ้โห ช่างเป็นอาณาจักรแห่งร้านสะดวกซื้อจริง ๆ ค่ะ แอนนาเดินเข้าไปในร้านด้วยความตื่นเต้น และยืนอยู่หน้าตู้แช่แซนด์วิชสำเร็จรูป เธอพูดถึงตัวเลือกที่หลากหลายมาก ๆ ทั้งแบบแฮมชีสคลาสสิก หรือแม้แต่แซนด์วิชคาโบนาร่าที่ดูน่าสนใจ แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเลือกแซนด์วิชที่น่าอร่อยกว่า นั่นคือ ham and triple cheese sandwich ส่วนเทรเวอร์ก็เลือกแฮมชีสแบบคลาสสิกที่ทุกคนแนะนำค่ะ พวกเขาสังเกตเห็นว่า 7-Eleven ในไทยมีของให้เลือกมากสุดๆเลย เหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ เลยค่ะ มีทั้งซูชิสำเร็จรูป และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหลากหลายชนิด แถมยังมีน้ำร้อนบริการให้ทำเองได้เลยในร้าน ช่างสะดวกสบายเหมือนอยู่ในสวรรค์ของคนหิวยามดึกเลยนะคะ คล้ายกับร้านสะดวกซื้อในเกาหลี ที่มักจะมีมุมสำหรับทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ทานได้ทันทีเลยค่ะ พนักงานที่ร้านนำแซนด์วิชไปปิ้งในเครื่องเพรสทำให้ขนมปังเป็นรอยไหม้สีน้ำตาลทองสวยงาม และร้อนฉ่า พร้อมเสิร์ฟความอร่อยทันที เทรเวอร์เป็นคนแรกที่ลองชิม ham and cheese toastie ราคาแค่ 29 บาทเท่านั้นเองค่ะ เขาประทับใจสุดๆ และบอกว่านี่คือเหตุผลที่ทำไมมันถึงเป็นที่นิยมมากๆ มันเป็นอะไรที่ง่ายๆ แต่ลงตัวมากค่ะ ขนมปังดี แฮมดี ชีสอร่อย และเป็นทางเลือกที่รวดเร็วทันใจกว่าการไปร้านฟาสต์ฟู้ดอื่นๆ เยอะเลยค่ะ ถึงตาแอนนาชิม ham and triple cheese toastie ราคา 37 บาทบ้าง เธอบอกว่าหลงรักมันทันทีเลยค่ะ เธอชื่นชมรอยปิ้งสวยงามบนขนมปัง และความร้อนที่ยังคงอยู่ได้นาน เธอเปรียบว่ามันเหมือน grilled cheese sandwich สุดอร่อยที่มีแฮม มันเต็มไปด้วยชีสที่เยิ้ม และรสชาติเค็มที่ลงตัว ไม่หวานจนเกินไป เธอประหลาดใจว่ามันอร่อยเกินความคาดหวังไปมาก และเสนอความคิดว่าพวกเขาควรทำวิดีโอที่ลองชิมโทสตี้ทั้งหมดจาก 7-Eleven เลยนะคะ จากนั้นทั้งคู่ก็กลับมาที่โรงแรมซิตี้ชิคที่ซอยสุขุมวิท 15 เพื่อรีวิวห้องพักกันค่ะ แอนนาพาชมห้องที่ตกแต่งอย่างทันสมัย และได้รับการปรับปรุงใหม่ มีพื้นที่ตู้เสื้อผ้าแบบเปิด ตู้เซฟ ตู้เย็น และมุมกาแฟ เธอยังชื่นชมการออกแบบห้องน้ำที่มีอ่างล้างหน้าแยกอยู่ด้านนอก ซึ่งเป็นไอเดียที่ฉลาดและสะดวกสบายมาก ๆ ค่ะ พวกเขาแสดงให้เห็นเตียง king size ที่ดูนุ่มสบาย และหน้าต่างบานใหญ่ที่มองเห็นวิวถนนด้านนอก เทรเวอร์บอกว่าห้องพักเงียบสงบน่าแปลกใจมาก แม้จะอยู่ใกล้ถนนใหญ่ก็ตาม แอนนาบอกว่าห้องนี้ราคาเพียง 45 ดอลลาร์สหรัฐต่อคืน และมีสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าที่สวยงามมาก ๆ ทั้งคู่บอกว่านี่เป็นราคาและคุณภาพที่คุ้มค่ามาก ๆ เลยค่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางต่อไปที่ไอคอนสยาม และยืนอยู่หน้าห้างสรรพสินค้าขนาดมหึมา แอนนาเรียกมันว่าเป็นศูนย์การค้าที่เป็นสัญลักษณ์ หรือ iconic mall ที่ใหญ่โตมาก ทั้งคู่ยังไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลย และตื่นเต้นที่จะได้สำรวจอาณาจักรแห่งนี้มากๆค่ะ พอเดินเข้าไปในโซนหรูหราของห้างสรรพสินค้า เทรเวอร์ก็ประทับใจกับความโอ่อ่าและการตกแต่งที่สวยงาม เหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ดังอย่างอวตารเลยค่ะ แอนนาเล่าให้ฟังว่าห้างนี้เปิดในปี 2018 และใช้เงินลงทุนสูงถึง 1.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เธอแสดงความประหลาดใจในการออกแบบที่วิจิตรการตา ทุกซอกทุกมุมดูสมมาตร และสะท้อนแสงระยิบระยับกันมากค่ะ พวกเขาเดินผ่านร้านค้าแบรนด์เนมชั้นนำสุดหรู อย่างพราด้าและโรเล็กซ์ช่างเป็นประสบการณ์การช้อปปิ้งที่หรูหรามากๆค่ะ ภาพภายในของห้างเผยให้เห็นโถงเดินทางที่กว้างขวาง และสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่ง มีชั้นซ้อนกันหลายชั้น แอนนาชี้ให้เห็นว่าห้างนี้ใหญ่โตมาก จนไม่รู้จะเดินได้ครบทุกร้านหรือไม่ พวกเขาพบว่าห้างนี้ยังมีรถไฟสำหรับเด็กวิ่งอยู่ภายใน และลิฟต์และบันไดเลื่อนที่เชื่อมต่อหลายชั้นอย่างซับซ้อน เหมือนอยู่ในเมืองจำลองเลยค่ะ พวกเขาขึ้นมาที่ระเบียงด้านนอกเพื่อชมทิวทัศน์ แอนนาชี้ให้เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา และเส้นขอบฟ้าของกรุงเทพที่น่าตื่นตาตื่นใจ เทรเวอร์ถึงกับกล่าวว่า นี่คือแม่ของศูนย์การค้าทั้งหมด หรือ the mother of all malls เลยทีเดียว แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตื่นเต้นที่สุด ก็คือการค้นพบโซนสตรีทฟู้ดของห้าง ซึ่งเป็นส่วนที่ตกแต่งอย่างน่ารักให้เหมือนตลาดน้ำ มีเรือจำลองประดับดอกไม้ และซุ้มอาหารต่างๆ รายล้อม บรรยากาศดูครึกครื้น และมีอาหารหลากหลายให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คล้ายกับตลาดน้ำที่จำลองบรรยากาศดั้งเดิมเอาไว้ เพื่อให้เราได้สัมผัสวัฒนธรรมไทยค่ะ แต่พวกเขากำลังรีบเพื่อไปขึ้นเรือเฟอร์รี่ การผจญภัยยังไม่จบลงง่ายๆค่ะ พวกเขารีบวิ่งไปที่ท่าเรือข้างไอคอนสยาม และขึ้นเรือเฟอร์รี่ได้ทันเวลาพอดีค่ะ แอนนากล่าวติดตลกว่าพวกเขาทำได้ในช่วงเวลาสุดท้ายเลยค่ะ มีภาพมุมมองจากด้านหลังเรือขณะแล่นผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นทิวทัศน์เมืองที่สวยงามมากๆ เทรเวอร์นั่งอยู่บนเรืออย่างผ่อนคลาย และเล่าว่าพวกเขาซื้อตั๋วออนไลน์ และเรือเฟอร์รี่นี้เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการชมกรุงเทพจากอีกมุมมองหนึ่ง สุดท้าย ภาพสวยงามของเรือก็กำลังแล่นออกไปสู่จุดหมายต่อไปของพวกเขาคือ วัดอรุณ
การผจญภัยเริ่มต้นขึ้นอย่างสบายสบายบนแม่น้ำเจ้าพระยา สายน้ำหลักที่ตัดผ่านกรุงเทพ เราได้เห็นภาพตึกระฟ้าสวยๆ เป็นฉากหลังของเรือเฟอร์รี่สีขาวฟ้าที่กำลังแล่นอยู่ แอนนาเล่าเรื่องตลกตลกๆเกี่ยวกับความพยายามในการซื้อตั๋วเรือ Hop on Hop Off ออนไลน์ ราคาถูกแค่ 5 ดอลลาร์สหรัฐ ตั๋วราคานี้ถือว่าคุ้มค่าสุดๆสำหรับการเดินทางทั้งวันเลยนะคะ แต่ดูเหมือนว่าการซื้อออนไลน์นั้นไม่ได้ทำให้พวกเขาลัดคิวได้เลยค่ะ ยังไงก็ต้องไปต่อแถวเพื่อแลกเป็นตั๋วจริงอยู่ดี แอนนาก็บอกว่าอาจจะต้องลุ้นกันหน่อยว่า ตั๋วจะหมดไหมในช่วงฤดูท่องเที่ยว แต่ที่แน่ ๆ คือไม่ได้ช่วยประหยัดเวลาเลยค่ะ ในขณะที่เรือล่องไปอย่างช้าช้า แอนนาชี้ให้เห็นว่าการเดินทางบนเรือเป็นวิธีที่มหัศจรรย์มาก ๆ ที่จะชมสถานที่ท่องเที่ยวสองฝั่งแม่น้ำทั้งวัดเก่าแก่และศูนย์การค้าสุดหรู มันเป็นมุมมองที่แตกต่างจากการอยู่บนถนนที่วุ่นวาย และแน่นอนว่าจุดหมายต่อไปที่พวกเขากำลังจะไปก็คือ วัดอรุณนั่นเองค่ะ จากนั้นภาพก็พาเราไปชมภาพมุมสูงของวัดอรุณราชวราราม ที่มีพระปรางสีขาวขนาดใหญ่อันงดงามตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำ พระปรางสูงเสียดฟ้า พร้อมลวดลายประดับที่ละเอียดอันอ่อน บอกได้เลยว่านี่คือความยิ่งใหญ่ของศิลปะไทยจริง ๆ ทันทีที่เทรเวอร์และแอนนาก้าวเข้าสู่วัดอรุณ ซึ่งเป็นหนึ่งในวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของกรุงเทพ พวกเขาก็ชื่นชมในความงามอันยิ่งใหญ่นี้ทันที แอนนาเล่าด้วยน้ำเสียงน่ารักว่า น่าเสียดายที่วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างมืดครึ้มและมีฝนปรอยๆลงมาค่ะ เพราะชื่อของวัดอรุณแปลว่า วัดแห่งรุ่งอรุณ เวลาที่สวยที่สุดคือช่วงพระอาทิตย์ขึ้น หรือพระอาทิตย์ตก ที่แสงจะสาดส่องกระทบพระปราง แต่ด้วยสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้ พวกเขาก็ตัดสินใจมาวันนี้ และต้องเผชิญกับฝนตกเล็กน้อย แอนนาเล่าว่า แอปพยากรณ์อากาศแต่ละเจ้าก็ให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกัน เหมือนเป็นเรื่องธรรมดาของการเที่ยวในฤดูฝนเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ประหลาดใจเป็นพิเศษ ก็คือเห็นผู้คนจำนวนมาก แต่งกายด้วยชุดไทยดั้งเดิมเพื่อมาถ่ายภาพ พวกเขาประหลาดใจเพราะตอนที่เคยไปวัดพระนอน หรือวัดโพซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนัก ก็ไม่เห็นใครแต่งชุดแบบนี้เลย มันเป็นเทรนด์ใหม่ที่ทำให้บรรยากาศของวัดดูมีสีสันขึ้นมาก แอนนาเล่าติดตลกว่าบางคนอาจจะจ่ายเงินหลายร้อยดอลลาร์สหรัฐเพื่อมาเก็บภาพสวยๆเลยนะคะ เราได้เห็นรูปปั้นยักษ์วัดแจ้ง หรือรูปปั้นนักรบจีนโบราณ ที่ยืนสง่างามเป็นผู้พิทักษ์ประตูวัด จากนั้นแอนนาก็เดินไปตามทางเดินแคบๆ ที่โอบล้อมด้วยรั้วเตี้ยสีขาวสะอาดตา
เทรเวอร์พาเราเข้าใกล้พระปรางหลักมากขึ้น และชี้ให้เห็นว่าวัดแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 และพระปรางก็สูงกว่า 70 เมตร ลวดลายประดับที่ทำมาจากเครื่องประเบื้องชิ้นเล็กๆ ก็ละเอียดอ่อนสวยงามจนแทบหยุดหายใจ น่าเสียดายที่บรรยากาศการชื่นชมความงามก็ต้องสะดุด เมื่อทั้งคู่สังเกตเห็นกลุ่มคนที่แต่งชุดไทยกำลังโพสท่าถ่ายรูปอย่างจริงจัง แอนนาเล่าว่ามันทำให้วัดกลายเป็นเหมือนสถานที่ถ่ายภาพเชิงพาณิชย์ มากกว่าสถานที่ทางศาสนา เทรเวอร์เล่าเสริมด้วยความตกใจ ว่าเขาเห็นช่างภาพมืออาชีพที่ได้รับการว่าจ้าง ตะโกนให้คนอื่นหลบทางเพื่อถ่ายรูป ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิดว่าจะได้เจอในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ เทรเวอร์และแอนนาสรุปความรู้สึกของพวกเขาว่า วัดอรุณนั้นสวยงามและยิ่งใหญ่จริง ๆ แต่ยอมรับว่าพวกเขาอาจจะชอบความสงบของวัดพระนอนมากกว่า เพราะมีนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปน้อยกว่า พวกเขาสรุปว่าการมาชมความยิ่งใหญ่ของวัดอรุณนั้น อาจจะสวยงามที่สุดก็คือการมองจากฝั่งแม่น้ำอีกด้าน ในช่วงเวลาที่แสงสุนทรลับขอบฟ้า ดังเช่นภาพสวยๆ ที่อยู่ในป้ายประวัติของวัดนั่นเองค่ะ การเดินทางอันแสนสนุกในกรุงเทพครั้งนี้ก็จบลงแล้ว พวกเขากล่าวว่าพวกเขามีความสุขมากที่ได้กลับมา และอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดไป เพราะมีสิ่งน่าสนใจให้ทำไม่รู้จบ พวกเขาเชิญชวนให้ผู้ชมกดติดตามและกดไลค์วิดีโอนี้ เพื่อสนับสนุนพวกเขา และบอกว่าในวิดีโอต่อไป พวกเขามี plan ที่จะออกไปตะลุยกินอาหารไทยอร่อยๆ ให้สมกับที่รักเมืองไทยเลยค่ะ แล้วคุณล่ะคะ การผจญภัยที่เต็มไปด้วยความงามและความวุ่นวายของกรุงเทพในครั้งนี้ทำให้คุณอยากมาลองเที่ยวตามรอยพวกเขาบ้างไหมเอ่ย